ช็อกทั้งรายการ อพาร์ตเมนต์นายอน TWICE นี่หรือหอพักเกิร์ลกรุ๊ปเบอร์ต้น เชื่อว่าหลายคนสงสัยไม่น้อย อพาร์ตเมนต์ที่พักของสาวๆวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ดีที่สุดในเกาหลีหน้าตาเป็นอย่างไร และล่าสุดในรายการ Omniscient Interfering View นายอน TWICE ได้เปิดเผยให้ผู้ชมเห็นอพาร์ตเมนต์ของเธอกันชัดๆ นาทีแรกทำทุกคนที่มาร่วมรายการตกใจไม่น้อย เพราะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของแม่น้ำฮัน และห้องนั่งเล่นที่กว้างขวาง ซึ่งมีการคาดเดาว่าที่พักแห่งนี้ต้องราคาสูงมากๆ เพราะขนาดห้องรวมถึงทำเลที่ติดแม่น้ำ แต่อย่างไรก็ตาม นาทีถัดมาทำทุกคนตกตะลึงอีกครั้งกับภาพความเสียหายตามพื้นและผนัง สิ่งนี้ทำให้ผู้คนสับสน เพราะนายอนมักจะดูดีอยู่เสมอเมื่ออยู่บนเวที ผู้จัดการของนายอนมีความกังวลว่าการเปิดเผยนี้อาจส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของนักร้องสาว อย่างไรก็ตาม นายอนอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์นี้กับโมโมะTWICE และสุนัขอีกสองตัว ซึ่งความเสียหายเหล่านี้อาจจะเป็นฝีมือของเหล่าน้องหมานั่นเอง